รูปนี้มีลายพระหัตถ์ของพระองค์ท่านนะ มาถวายหลวงพ่อเพื่อเข้าพิพิธภัณฑ์หรือแล้วแต่หลวงพ่อใช้อะไรก็ว่า
นี่ถึงแล้ว
ตรงไหนวะต้องตรงไปเนาะ
ใช่ค่ะเขาบอกให้ตรงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเลี้ยวขวาข้างหน้า
ตอนนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ได้นี่หว่า
ได้เหรออ่านข้างหน้ามาตาม location อะโอเคเดี๋ยว
วัดประดู่
ไปพูดคุยกันต่อในวัดดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวไปโม้ต่อ
โอเคจ้า มาแล้ว
รูปนี้มีลายพระหัตถ์ของพระองค์ท่านตั้งแต่ปี3กว่า ตัวจริงหายากมากนี่ดูลายพระหัตถ์ นี่ตัวจริงเป็นหมึกทองไม่ผ่านการใช้เลย มาถวายหลวงพ่อเพื่อเข้าพิพิธภัณฑ์หรือแล้วแต่หลวงพ่อใช้อะไรก็ว่า
โอเคค่ะ
ดึงรถหน่อย
หนึ่งละค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาเดินเที่ยววัดอีกทีนึง
เดี๋ยวเราไปหาหลวงพ่อกันก่อนเนาะ
ตอนนี้รอหลวงพ่อพูดดังไม่ได้นะ ก็รอหลวงพ่อฉันเพลอยู่นี่อยู่ในนี่ที่นั่งของพ่อเลย
รู้สึกว่าเขาก่อน
นะ เดี๋ยวเราก็รอหลวงพ่อ แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปชมวัดเนี่ย ผู้มีพระคุณของบ้านผม
นั้น แล้วก็หันไป โอเค
ครับพี่ๆครับก็ตอนนี้ก็ถวายรูปของสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะครับองค์ที่19วัดบวรนิเวศ โอ้โหฝนตกพี่น้องชาวไทย ถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วใครจะมาดูใครจะมาชมอะไรก็ สามารถมาดูพระรูปท่านที่ พิพิธภัณฑ์ได้นะครับ ที่วัดประดู่นะเป็นลายเซ็นแท้ซึ่งหายากมาก ก็เราก็มาถวายพระองค์ท่านถวายหลวงพ่อท่านหลวงพ่อท่านบอกเดี๋ยวเอาเข้าพิพิธภัณฑ์ หลวงพ่อเห็นแล้วหลวงพ่อยิ้มเลยเพราะว่าหลวงพ่อ ท่านค่อนข้างที่จะนับถือสมเด็จพระสังฆราชเป็นอย่างมาก นะครับโอเค ก็ประมาณนี้วันนี้ไม่รู้คงจะถ่ายอะไรได้ไม่มากมายแล้วล่ะ แต่ก็จะเก็บภาพไปเท่าที่เก็บไปได้นะเพราะฝนมันตกละ ว้าหัวร้านเปียกละ อันนี้ก็เดี๋ยวนี่ผมจะกลับกล้องให้ดูนะถ้าคุณมาปั๊บคุณก็มานี่ได้เลย ตรงนี้นี่คือพิพิธภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวนะผมถ่ายให้ดู นี่นะครับพระตำหนักสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆปรินายกองค์ที่19วัดบวรนิเวศก็ใครจะมาดูรูปที่ผมถวายหลวงพ่อท่านนะ ก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้คง ไม่ได้ถ่ายแล้วล่ะเพราะว่าหนึ่งลูกศิษย์ท่านเยอะนะครับไม่ได้ถ่ายรูปกับหลวงพ่อด้วย นะแล้วก็นี่เขาหลวงพ่อกำลังสร้างนี่ใหม่เป็นวิหารพระพรหมผมเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ โอเคใครจะมาไหว้มากราบนะครับ หรือ จะมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง
จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็น มหาปราบนะครับ นี่ดูพระกรท่านไม่ธรรมดาครับ แม้แต่หางยังมีอาวุธเลย บ่งบอกว่าปราบสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี และคนที่มาเดินทางมาวัดประดู่ก็จะมากราบองค์พระวิษณุท่านนะครับ มาขอพรเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับ นี่ครับบรมครูฤาษีนะครับ ของวัดประดู่ องค์นี้ผมสักการะบูชามานานมากละ แล้วท่านใดที่ทำงานและติดขัดนะครับ นี่มาขอพรองค์พระพิฆเนศเลยครับ รับประกันความเฮงนะครับ มาที่นี่สบายใจได้ครับ